จวนโห เจ้าซู ทำไมเขาถึงได้ปรากฏตัวต่อหน้าจี้เซียวได้นะ นี่เขาจงใจเข้าใกล้จี้เซียวอย่างนั้นน่ะเหรอ เขาสังเกตเห็นความผิดปกติของเจ้าซูแล้วหรือยังนะ คุณหนู คุณหนู ท่านพยายามดื่มน้ำขิงร้อนไปจนหมดแล้ว ทว่าตอนนี้อาภรณ์ยังคงเปียกชื้นอยู่เลย อ๋อ ขออภัย เมื่อครู่ข้าเหม่อลอยไปหน่อยน่ะ ตอนนี้รู้สึกดีบ้างหรือยัง ดีขึ้นมากแล้ว เมื่อครู่สีหน้าเจ้าดูไม่ใคร่จะดีเลยนะ เกิดเรื่องอันใดขึ้นเช่นนั้นเหรอ อ๋อ ข้าไม่เป็นไร ประเดี๋ยวข้าจะไปหาดูว่าในจวนมีชุดที่สะอาดพอจะให้เจ้าสวมใส่ได้หรือไม่นะ ไม่ได้ จะต้องไปเน้นย้ำกับจี้เซียวซะหน่อย เป็นเขายั่วยวนให้จงหลวนไม่สบายใจอย่างนั้นเหรอ คนสารเลวพูดจากลับกลอกนั่น จี้เซียว มีเรื่องอันใด อะ จี้เซียว คนเมื่อครู่ท่านเคยเห็นหน้าเขาเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ต่อไปหากพบหน้าเขาท่านจะต้องระวังตัวให้มากนะ เพราะเหตุใดล่ะ จริงสิ จะบอกเขาว่าเราดูดวงเป็น คำนวณดวงชะตา ดูแล้วคนคนนั้นจะกลายเป็นศัตรูกับเขาในอนาคต จะพูดแบบนั้นไม่ได้ด้วยสิ ข้า ข้าเคยเห็นคนผู้นั้นเข้าไปในหอนางโลม ดังนั้นไม่ว่าคนผู้นั้นจะกล่าวสิ่งใด เกินครึ่งน่าจะพุ่งเป้ามาที่ท่าน อย่างนั้นเหรอ ฮะ แน่นอน ท่านดูสิ ท่านที่เป็นบุรุษองอาจงดงาม แถมยังมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ นี้ช่างเป็นร่างกายที่ทำให้ผู้คนน้ำลายไหลเสียจริง ดังนั้นมันอันตรายมากเลยนะ เข้าใจหรือไม่ เช่นนั้นเจ้าล่ะ เอ๊ะ คุณหนูใหญ่สัมผัสกายข้าตามอำเภอใจเช่นนี้ ก็เป็นเพราะถูกดึงดูดเข้าให้แล้วเช่นนั้นน่ะเหรอ ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ จะสัมผัสกายเจ้า ข้าเพียงแต่ว่า ไม่เป็นไร ข้าเป็นคนของคุณหนูใหญ่ หากคุณหนูใหญ่ต้องการเช่นนั้นก็ เอ๊ะ ก็อันใดล่ะ สามารถลูบไล้กล้ามเนื้อแน่นๆนี้ได้อย่างโจ่งแจ้ง มีเรื่องดีๆเช่นนี้ด้วยเหรอ เอ๊ะ เช่นนั้นก็ออกไปเถอะ ข้าจะชำระล้างตัวแล้ว ฮิ จี้เซียว เจ้ามันเป็นคนขี้งก เจ้ามันขี้ป๊อด เอ๊ะ จริงสิ รูปร่างของท่านพอๆกับเผยหยาน ให้ข้ายืมอาภรณ์ที่สะอาดของท่านสักชุดนะ ประเดี๋ยวข้าจะคืนให้ ดังนั้น ที่เจ้าทำเช่นนี้ก็เพื่อมายืมชุดข้าให้เขาเช่นนั้นแหละ ก็ที่นี่เจ้ามีอาภรณ์สะอาดสะอาดให้ข้ายืมพอดีนี่นะ พยานยังรอข้าอยู่ที่เรือนข้านะ รอเจ้า อาหลวน ช่วยข้าสวมใส่อาภรณ์ดีหรือไม่ <laughs> ข้าจะไปเอาให้เอง ไม่ต้องรบกวนท่านหรอก ข้าผ่านไปทางนั้นพอดี ไม่ คุณดูใหญ่ ผมเผ้าเจ้ายุ่งเหยิง อาภรณ์นึกก็ยังไม่เรียบร้อย ไม่สามารถพบแขกได้ อืม นี่เราคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ทำไมจู่ๆจี้เซียวถึงได้ดูเป็นคนยั่วยวนแบบนี้นะ จงหลวน เจ้ากลับมาแล้วเหรอ ทำไมถึงเป็นเจ้าล่ะ มาห้องพักของจงหลวนต้องการสิ่งใด ซุยหลิว ชาในจอกของฝ่าบาทไม่มีแล้ว ไปเตรียมชามาใหม่สักกาสิ เอ๊ะ เจ้าค่ะคุณชายจี้ ที่นี่ไม่ใช่เรือนของเจ้าซะหน่อย เจ้ามาวางท่าอวดดีอันใดกัน ยามนี้อาหลวนจำเป็นที่จะต้องชำระล้างแต่งกายสมัย มีใครสะดวกรับแขก จึงได้ตั้งใจให้ข้านำอาภรณ์นี้มาให้ฝ่าบาท จี้เซียว คนสารเลว ในเมื่อเจ้าเองก็ชมชอบอาหลวน เหตุใดจึงได้ไปยุ่งกับสตรีนางอื่น ทำให้นางกระวนกระวายใจ คนเมื่อครู่ท่านเคยเห็นหน้าเขาเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ต่อไปหากพบหน้าเขาท่านจะต้องระวังตัวให้มากนะ ที่แท้นางก็เป็นห่วงข้ามาโดยตลอด ปัดออก เคร่งขรึม หากนางยอมตกแต่งให้ข้า ข้าจะมีเพียงนางคนเดียว ดี ประโยคนี้ข้าจะจดจำเอาไว้ หากเจ้ากลับกลอกทำร้ายนาง ข้าจะประหารและสับชิ้นส่วนของเจ้าเป็นชิ้นๆด้วยมือของข้าเอง ฮึ คำพูดเดียวกันมอบให้กับฝ่าบาท หากฝ่าบาทไม่สามารถจัดการเรื่องราวของตนเองได้ ดึงจงหลวนเข้าไปพัวพันด้วยแล้วก็ ข้าไม่ถือสาที่จะช่วยฝ่าบาทจัดการสิ่งสกปรกเหล่านั้น ถอยหลัง จี้เซียว เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าก็เป็นเพียงญาติตกอับ จากแดนไกลมาขออาศัยพึ่งพิงที่นี่ก็เท่านั้นเอง หยิบเอาอาภรณ์ เรื่องในงานล่าสัตว์ ข้าไม่อนุญาตให้พวกเขาทำมันได้อีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ในเมื่อเผยหยานยอมรับแล้วว่าใครเป็นผู้คิดริเริ่มแผนการนี้ ต่อไปก็ควรที่จะได้เวลาตามเช็ดล้างปัดฝุ่นแล้ว เจ้าซู กล้าทำร้ายนาง ช่างรนหาที่ตายนัก แปลกจริง ทั้งที่ข้าน้อยเห็นท่านเผยหยานอยู่ที่นี่แท้ๆ แต่เหตุใดเพียงพริบตาเดียวก็หายไปซะแล้ว เจ้าอาจจะมองผิดไปก็ได้นะ ในเมื่อซื้อหาภาพวาดอักษรของท่านพี่ยี่ได้แล้ว เช่นนั้นก็กลับวังกันก่อนเถอะ นี่ข้าตาลายไปหรือเปล่า นั่นมันจงชิง บุตรสาวจวนหยวนติ้งโหไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ